สวัสดีครับพบกับ บ่าวเอกชัยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ จะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาพับจรวดนะครับ ปกติเราพับแค่เล็กๆนะครับ วันนี้เรามาพับแบบ ขนาดใหญ่เลยนะครับ เป็น จรวด skyking ขนาดยักษ์นะครับ อุปกรณ์เรามีกระดาษนะครับ แล้วก็ ไม้บรรทัดแค่นี้นะครับ เพื่อไม่การเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ทำเหมือน ที่มันกระดาษเล็กๆเลยครับ เราก็จะเริ่ม แบ่งกระดาษให้มันครึ่งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญ บางคน เห็นพับกระดาษเล็กๆ อาจจะมองไม่ชัดนะครับ อันนี้มีโอกาส ใช้กระดาษใหญ่นะครับ มองกันชัดๆไปเลย ขั้นตอนแรกเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ถ้าขั้นตอนแรกกระดาษไม่เท่ากันนะครับ มันก็จะทำให้ขั้นตอนต่อไป กระดาษก็จะไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นขั้นตอนแรกนะครับ ก็ อาจจะให้ความพิถีพิถันสักเล็กน้อยนะครับ มากกว่าเดิม โอ้ ยืดให้เรียบร้อยนะครับ เช็คนะครับว่ากระดาษเท่ากันหรือยัง ขั้นตอนต่อไปนะครับ พับกระดาษมาแบบนี้นะครับ ดูตามรอยเลยนะครับ ทั้งสองด้านนะครับทำเหมือนกันเลย พยายามให้เท่ากันนะครับ อันนี้ไม่ค่อยเท่านะ พยายามให้มันเท่ากันนะครับ ตอนนี้ก็ยังพยายามอยู่ พยายามให้มันเท่ากัน ขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ก็คือเราต้องรีด พอได้แบบนี้นะครับ พับกระดาษมาแบบนี้ นะครับ นี้ใช้กะระยะเลย สามเหลี่ยมตรงนี้ต้องตรงเส้นนะครับ สามเหลี่ยมตรงนี้ต้องตรงเส้น นะครับ พอได้แล้วก็ กดกระดาษลงไป รีดเหมือนเดิมนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้กระดาษเริ่มหนาขึ้นแล้ว พับเหมือนเดิมอีกรอบหนึ่ง จรวดที่เรากำลังพับอยู่ตอนนี้นะครับ คือมันมีชื่อว่า skyking นะครับ เป็นจรวดที่ใช้ในการแข่งขัน นะครับ ที่มันร่อนนานนะครับ เรามาดูว่า ถ้าเราพับ ใหญ่ขนาดนี้ มันจะยังร่อนนานอยู่หรือไม่ นะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ มันกระดาษ ต้องให้เท่ากันนะครับ ไปทีละข้าง พอดีมันกระดาษมันใหญ่นะครับ มันก็อาจจะทำยากกว่า กระดาษเล็กๆ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ เราก็จะพับกระดาษดูตามรอยได้เลยนะครับ พับมา ให้เหลื่อมเส้นขึ้นมานิดนึงนะครับ เวลาพับมันจะได้ง่ายนะครับ พอได้ที่แล้วก็ รีดกระดาษ เหมือนเดิม นะครับ สองด้านทำเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลย สำคัญอยู่ที่ปลายกระดาษตรงนี้นะครับ ถ้าเราพับไม่เท่ากันนะครับ เวลาเราประกบพับประกบกันเนี่ย จรวดสองฝั่งก็จะยาวไม่เท่ากัน นะครับ พับ นะครับ ใช้มือรีด ได้แบบนี้นะครับ ต่อไปก็เราจะไปทำหัวจรวดของเรานะครับ ให้พับส่วนนี้นะครับ ให้พับให้สามเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมา2ใน3นะครับ2ใน3กะประมาณเลยนะครับ เราก็จะกะเลยนะครับ แล้วก็ให้ย้อนกลับมา อีก1ส่วน มันก็จะเป็น1ส่วนพอดี นะครับ ได้อย่างนี้ก็ ที่ออกนะครับ เอาให้มันเป็นรอยก่อน นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ จะพับนะครับ จับด้านพับมานะครับ อย่าเพิ่งรีดนะครับ ให้จัดตรงนี้ให้เท่ากันนะครับ จัดตรงกันนะครับ แล้วก็ค่อยรีดมานะครับ ถ้าขั้นตอนทุกขั้นตอนมันเท่ากันนะครับ เราทำเท่ากัน ขั้นตอนนี้ยังไงมันก็จะเท่ากันอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับกระดาษก็จะเท่ากัน ตรงนี้ก็ตรงรอยพอดี นะครับ ต่อไปเป็นการทำหัวนะครับ ที่เราพับเป็นรอยไว้เมื่อกี้นะครับ ให้เราดันตรงนี้เข้ามานะครับ ดันนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับ เนื่องจากกระดาษมัน ใหญ่นะครับ แล้วก็พับกลับมานะครับ พับย้อนกลับมา ครับ จะได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็บีบนะครับ บีบ นะ บีบเข้ามาอย่างนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำเป็นปีกแล้วนะครับ เราก็ต้อง กดตรงนี้ไว้นะครับ กดตรงนี้ไว้แล้วก็พับมานะครับ รีดตรงนี้นะครับ เนื่องจากกระดาษของเรา ใหญ่นะครับ แข็งก็อาจจะ รีดยากสักนิดนึงนะครับ รีดให้เรียบร้อยนะครับ ทำสองฝั่งให้เหมือนกันนะครับ ทำสองฝั่งให้เหมือนกันเลย ทำหัวให้มันได้ก่อนนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนที่สำคัญนะครับเราต้องกะระยะให้มันเท่ากัน นะครับ ให้มันเท่ากันนะครับ มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ เราต้องทำให้มันเท่ากัน นะครับ รีดนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรากางออกนะครับ เราก็จะเห็นเป็น เครื่องบินแล้วนะครับ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยสักนิดนะครับ skyking ยักษ์ของเรา ใกล้
มีข้อสงสัยครับ
ครับ
ทำไมต้องรีดทุกครั้งด้วยครับ
เพื่อให้กระดาษมันเรียบนะครับเพราะว่าการที่กระดาษมันยับนะครับถ้ากระดาษของเรายับนะครับมันจะมีผล นะครับในการลอยของเครื่องบินของเรานะครับการพับทุกครั้ง สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือ อย่าให้กระดาษยับครับมันจะทำให้มันลอยดี ครับก็เลยต้องรีดทุกครั้งนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับทีนี้เรามาทำปีกนะครับ ปีกตัวนี้ มันต้องเท่ากันกับตัวนี้ นะครับ ทำส่วนท้ายก่อนนะครับ เท่าให้เท่ากัน นะครับแล้วค่อยมากดตรงนี้ อันนี้จะใช้ในกะระยะเลยนะครับถ้าคุณไหนชอบแบบเป๊ะๆก็วัดนะครับแนะนำให้วัดเลย นะครับทำสองด้านให้เหมือนกันนะครับ แม้แต่ปีกเราก็รีดนะครับ ปีกเราก็รีด โอเคนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย นะครับ เราจะมาทำ หางเสือนะครับ ถ้าตามหลักการ ส่วนตัวของผมนะครับผมจะพับมาแค่ คือไม่ถึงตรงนี้ครับ จะพับแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพับแล้วจะเอาให้ดูนะครับ จะพับประมาณนี้นะครับ ไม่พับตรงนี้ให้สุดนะครับเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราปรับตรงนี้ มันจะมีผลเกี่ยวกับตรงนี้นะครับมันจะเด้งขึ้นนะครับก็เลยปล่อยให้มันชิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ดันเข้ามานะครับ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้ นะครับอันนี้กางออก นี่นะครับก็เป็นอัน เสร็จสิ้นนะครับ skyking ยักษ์ของเรานะครับ สำหรับ การร่อนจะเป็นยังไงนั้นนะครับเดี๋ยว รอติดตามคลิปหน้าได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามา เยี่ยมชม นะครับวิดีโอของเราเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ